พามาเบิ่งยอดขี้เหล็กในบ้านจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้สองต้นพอได้เก็บแกงจ้า ตัดกิ่งมันออกจ้ะพี่น้อง มันก็เลยแตกยอดงาม ยอดอ้วนรั่วอยู่จ้ะพี่น้อง แฮ่งบ่คิดอยากจ้า ไผอยู่ใกล้อยากได้ไปแกงก็มาเก็บเอาเด้อจ้ะพี่น้อง แกงใส่ผักขาจ้า ค่อยเข้ากัน กับแกงใส่หนังเด้อพี่น้อง แต่ว่าสิแนะนำอีกอย่างหนึ่งจ้า บ้านเราอาจสิบ่เคยแกง แกงใส่เนื้อเด้อจ้ะพี่น้อง เนื้อย่างจ้า เนื้อย่างแล้วก็มาทุบ ทุบแล้วก็มาหั่นจ้ะพี่น้อง แซ่บกว่าใส่หนังอีกจ้า ไปลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง